ครับ มาอีกรอบกันจ้า มาสวัสดีทักทายกันอีกรอบกันจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่มอมแมมนะครับ สวัสดี 8 ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผม วันนี้เรามาทำธุระอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว มักเท่าไหร่
จัก
เอา แล้วเฮ็ดไป
เฮ็ดเสร็จแล้ว
เดี๋ยว สวัสดี 14 ท่านจ้า สวัสดีน้องเพชร สวัสดีพี่สายดมครับ น้องแคทมาหรือเปล่า มาครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้พ้อกันแล้วนะครับ กำลังเดินทางมาจ้า น้องแคทกำลังเดินทางมานะครับ ไว้ ยายสมัยไปใส่หนู ไปใส่ <laughs> เป็นหวัดหรือเปล่า เสียงแปลกๆ แม่นครับ พี่มอมแมม เป็นหวัดแล้วก็อัน เจ็บคอไอครับ ไอเป็นหวัด เจ็บคอ แสบคอ มีน้ำมูก เสียงแหบ เสียงแห้งเบิดแล้วพี่น้อง ไม่มีเสียงร้องเพลงเลยนะครับ ตอนนี้เอาดีๆ เพราะว่าอันขึ้นเสียงสูงนี่เสียงบ่มีเลยนะครับพี่น้อง เอาคอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะครับ 28 ท่านตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปโกสุมพิสัยนะครับ ไปทำธุระสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้มากับน้องเกด ไม่ใช่ อันนี้เรามากับน้องเกดจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเกดพี่น้อง ช่างแต่งหน้าส่วนโต
ใช่ใช่
ช่างแต่งหน้าส่วนตัว เอาพี่ท็อปเนี่ยไปใส่วะ
จ้านางไปงานที่ 10 บ่แม่นติ เออ
โอเคจ้า
นี่ค่ะ วันนี้พระเอกคือเลี้ยงน้ำปั่นนะคะ
แม่น
คือนางเป็นคนกันเองมาก มีเงินนางก็เลี้ยง ไม่มีนางก็
บ่ได้มาไล่ก็บ่ได้เลี้ยงเนาะ
ใช่ใช่
มาศูนย์แฮะ เอามันไปซื้อกันล่างมาสู กูศูนย์
ใคร
อีท็อป เอาไว้ไหนไป
หลัง
หน้า เออ เอาไว้นี่ก็ได้ เอา
คือเอาลัง เอาลังอะไรให้มัน
กินข้าวกินยาพักผ่อนดูแลสุขภาพก่อนครับ แม่นครับ
ได้อยู่เว้ย
จิบน้ำอุ่นๆ บ่อยๆ ลูกก็สั่นเกต
ฮะ ว่าอะไรนะ
มันเหลือสีเดียวแล้ว
เขาเจ้า พี่สวัสดีพี่น้ำค้างเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าให้ข่อยอันจิบน้ำอุ่นๆ ว่าสั่น <laughs> บ่รอดเนี่ย ไอ้ถือนี่ เมื่อกี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ลืมโทรศัพท์ก็เลยได้กลับมาเอาอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อุ้ยหนาสุด
กลับมาคือเสียเที่ยวด้วยที่ไหนได้อยู่ในรถค่ะโทรศัพท์นาง
หน้าสดเนียนว่ะเอาคนดูสาวชอบอุ้ยเยอะแท้
ฉันคือดำ
เอามากินแน่อย่าขี้ทีหลาย
น้องเพชรขับรถแค่แบบครับ ขับมาจากเชียงใหม่ครับ รถน้องเพชรนี่แหละครับ โอ้ย
แซ่บบ่อีกบ่หนู
เธอเย็นไหม โอ๊ย
เอาหนังคือมาสั่งให้ฉันล่ะ
เธอไม่ได้สั่งดิ ถ้าเธอสั่ง อีเพชรเลขอะไรนะ
ทำดี
เลขเจ้าอีหยัง
พร้อมเพย์094
เมื่อกี้11ไอ้ 094งงมาก
อืม
ก็มันบ่ได้เนาะ
094
8564319
856 431เอออันนี้ได้อยู่
พอไม่งั้นนี่เป็นผงตอนนี้แล้ว
อ่านแทนน้องเพชรด้วยเพื่อความปลอดภัย แมนครับผม โกโก้เย็นที่มีแล้วนะ <laughs> เอ้ยมาศูนย์แฮะ
0948564319ใช่ไหม
ขนาดเป็นหวัดก็ยังกินแต่น้ำแข็งมันสิหายบ่
แกน
มันอดบ่ได้อีหลี
วาย
สวัสดีพี่อลางด้วยนะครับ โอ้ย ถนนบ่ดี สอบบ่ได้มานอนนำติเพชร มาล่ะครับ ตอนนี้พ่อกับแม่มานอนอยู่ห้องเลาเกรงใจพี่น้อง เลาก็เลยบ่มานอน เมื่อคืนนาง อั่น เปิดรีสอร์ทนอนอยู่ไสบ่รู้ รีสอร์ทใดบ่รู้พี่น้อง
โอนไปแล้ว
ฮะ
โอนไปแล้ว
เถี่ย
ขึ้นบอขึ้น แบงค์นี้
แต่เมื่อวานพี่แคทมานอนด้วยอยู่นะครับ
ป้าดเงินไผ่
เงินฉันสิเนาะ
ว้าด
ฝนตกบ่ครับน้องเพชร
บ่โอนคืน
ฝนบ่ตกครับมื้อนี้
จะเอามาทำอะไร
อุ๊ย
ฉันได้จากพี่ภูษา
สิว่าบ่ตกก็บ่ได้ล่ะเนาะ
ได้จากพี่ภูษา
มืดครึ้มมืดครึ้มมาแล้วนี่พี่น้องตอนนี้
เงินเดือนเงินที่ไหน
เอ้ยแฟนคลับเหรอ
กินแต่ของเย็นๆ มันก็สิบาดคอเสียงก็สิหายเท่านั้นแหล้ว <laughs> อดบ่ได้อีหลีพี่น้อง มันอยากกินของฉันหมดนะ
หมดแล้วแหละ
งดน้ำเย็นว่าซั้น
พี่แค่น่าจะมาฟังโรงแรมแสนละ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องแวนครับ ชาวเน็ต
เปลี่ยนไปสู่
เออเย็นว่ะ
เพชรขับรถอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิได้อ่านเมนเด้อนะครับ ไปไสน้อว่าซั้น ไปโกสุมพิสัยครับ ไปเฮ็ดธุระครับ
ที่หลังหาซื้อที่แปะกล้องมาแล้วน่ากระจก
มีหาฝนตกล่ะสู
เนาะ
มาสูนแท้
ใช่ฝนตก
ฝนตกล่ะพี่น้อง ถามหาแต่ฝน ฝนตกแล้วนี่ น้องเพชรมีคนมาขายของบ่ล่ะคือสิม่วนแท้ว่าซั้น
บาย เสื้อตัดหลังเวที
น่าสิมีอยู่ครับ
เสื้อผ้า
ตอนแลงน่าสิมีอยู่นะครับ
ไม่โอ้ยมันลินลินหรอมั้ง
อ๋อมันมีเวทีบังอยู่ตัว
อืมแม่น
ที่เรานั่งน่ะใช่ไหม
อืม
แต่ว่าก็มีสาดบ้าง
ไปไสน้อ สวัสดีพี่สีแหบนะครับ
เป็นบางนิดหน่อย
ไปโกสุมอีกแล้วอ้าย <laughs> ที่แรกฮอดแล้วล่ะ หาโทรศัพท์บ่เจอก็เลย นึกว่าลืมไว้อยู่ อยู่นี่ก็เลยแวะมาเอาอีกบัดนี้ มาเจออยู่ในรถมาสูนคักแท้
หายแล้วตัวฝน
ก็ซื้อคนละแก้วจั่งบ่ได้ญาดกันว่าซั้น <laughs> แม่นครับ หน้าสำนักงาน อิหยังน้อบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างครับ กำลังติดตั้งไฟอยู่นะครับ มาไปว่ารถไฟ
อืม
มาแล้วเนาะ
อืม
กำลังติดตั้งไฟอยู่นะครับตอนนี้
รถไฟอย่างมาแล่นบนถนน อ๋อ
เนี่ย
ก็นึกว่าจะรถไฟนะ
สวัสดี 60 ท่านนะครับ เข้าสำนักงานยามใด จักหน่อยนี่แหละครับ มาแลกเงินซื่อๆดอก ฝนตกแล้วนี่
บาย
เอาถือ เกดอ่านเมนต์แทนฉันแหน่เกด
ไหนมันไม่เห็นขึ้น
แบบนั้นฉันต้องหาไปกั้งก่อน ใส่ใส่ใส่
อ๋อ
ฉันมองไม่เห็นเลยค่ะ
<chuckles>
ฉันอย่างนี้ก็ได้ดอก
เมื่อแรงอย่าตกเด้อ
ฮัลโหล
แม่นครับ
ฝนตกไหม โอเคครับว่าอยู่นี่มันฝนตกไหม
อุ๊
โกสุ
ย บอกให้สั่งมันไม่สั่ง
บอมากับพี่เพชร หวายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องด้านนะน่าคือลิงเอ้ยไม่ใช่อีซีนะ
ไปเลย
โอเคค่ะ
อืม
บอกให้สั่งไม่สั่ง
ว่าให้กินไม่กินเองล่ะ
มากินของคนอื่นทำไมเนี่ย มาส่องมาทางนี้คนสิหนีเบิดแล้วนี่ วันนี้ที่สำนักงานฝนน่าจะไม่ตกนะครับ แต่มาตกทางโกสุมพี่น้อง
เราโทรเช็คแล้ว
อ่านเลยครับพะนะ มันบ่กล้าอ่านดอกพี่น้อง อย่าญาดกันซื้อคนละแก้วว่าซั้น <laughs> เอาอีหลีเดะ สูน มากินของข้อยเบิดแล้วนี่
เหมือนหิวน้ำเนาะเกดเนาะเมื่อเช้านี้รอกินผัดผักบุ้งก็ไม่ได้กิน
อยู่นี่ตกทั้งวันเลยว่าซั้น
เนี่ย
สวัสดีพี่เนยด้วยนะครับ
ข้าวอ่ะ
เออ
เออ
มากัน
<chuckles> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป้าดน้ำคือมาฮอดนี่แล้ว
นี่ก็ตกใจหมดนึกว่า
อยู่อั่น อิหยังวะ ในสารคามแหมน้ำท่วมบักคัก
นี่ไงนะ
เมื่อวานพ่อพี่ขี่รถไปดูอะน้ำท่วมอะ
อุ๊ยฉันซื้อหมอนมานั่งแล้วจ้าเปิดเบิ้งจ้า กับกิ๊บ
โอนมาเท่าใดหนู
สอง
200
2,000
2,000ติ
2,000 คะแนน
ของไผ
ของนางเกด
อ๋อเงินหนูเหรอ
ใช่
เอาฉันนึกว่ามาลัย
โอ้ย
เอาติ
เขาก็ได้จาก FC ไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
รู้จักผู้สาวไหม
เออ
เอาติ
ฉันใส่ แต่ฉันไม่ทำหรอกนะแค่กดไลค์เฉยว่าฉันได้ทุก EP ได้ถามแม่ดูฉันฝากไว้กับแม่ฉันไม่ชอบทำคือฉันกลัวแบบแดนเซอร์อื่นไม่ได้แล้วเขามองเราแบบ เข้าใจปะ
เอาติ
เข้าใจหนูไหม
เลิศเนาะ
เออหนูก็เลยแบบไม่ทำหนูก็เลยฝากไว้กับแม่ คือความคิดคนเราไม่เหมือนกันเนี่ย
<clears throat>
อืมมันมาคิดสิ
แม่น
ฉันก็เลยแบบไม่ทำดีกว่าคนอื่นได้แล้วคนอื่นไม่ได้คนบางคนน้อยใจอะไรประมาณนี้ฉันก็เลยไม่ทำฉันคิดไปทางผิดฉันเป็นคนที่คิดมาก
ฉันทันได้ได้อยู่เดะนี่
วันนี้น่าจะมีคนให้ฉันแน่นอนเลยอ่ะ 100อ่ะแบงค์เหี้ยนะครับมาปัก
ได้น้อยเดียว
<laughs>
เอาพี่น้องใครอยากสนับสนุนมาลัยออนไลน์นะครับให้น้องเพชรนะครับวันเปิดวงวันนี้นะครับ
ได้ครับ
ทักหลังไมค์มาก็ได้เด้อพี่น้อง
ไอสำหรับใครที่แบบ
เฟซเพชรวรพัฒน์เพชรลำเพลินนะ
อยากให้มาลัยออนไลน์ของน้องทอมนารากรแดนเซอร์ของวงเพชรลำเพลินก็
พ่อเป็นคนอุบลแม่เป็นคนเชียงใหม่บ่จ้า
โอนในบัญชีกสิกร
แม่นครับพี่ดูเองใช่แล้วครับ มาลัยน่ะเพชรให้เฮ็ดให้แล้วเด้อนะครับของอัน
อย่าเห็นในฉันในเด้อ
ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อย่าเห็นในฉันในเด้อจาก100 200
ฮะ
อย่าเห็นในฉันในเด้อจาก100 200
ไปเอาแบงค์มาติล่ะแบงค์ซาวนั่น เมื่อกี้พี่มากดเนี่ยได้แต่แบงค์ใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะ
หรอ
อืม
มันได้แบงค์อะไร
ปรุง ร้อยไง
มีให้เลือกแบงค์20ไหม
บ่มีบ่มี
ไม่ถามว่า
มันน่าจะเลือกนะตู้เงินน่ะน่าจะเลือกกดได้นะว่าเอาแบงค์ไหนแบงค์ไหน
อืม
มีแต่แลกแม่ค้าเท่านั้น
ฉันละสูงสูง
ไม่ถ้าอยากได้แบงค์20ก็ต้องเข้าธนาคารแต่วันนี้วันอาทิตย์ไง
เออใช่ ในห้างมันเปิดตัว
ถุงอันนั้นเขาเอาแจกยังถุงใส่เสื้อผ้า
ลิเกยัง
บ่ต้องแจกแล้วแจกคนอื่น
สวัสดี 66ท่านครับเอาพี่น้องคอมเมนต์ทักทายกับเขามาเด้อ
ได้รับแล้ว
น้องเพชรได้นำอ้าย700แล้วเด้ว่าซั้น
ฉันใส่ระดับมากเลยค่ะ
แม่นครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ <chuckles>
ไม่เอาบริสุทธิ์ไปซักนะจะแห้ง
ฉันซักแล้วตากแล้วให้เอามาฉันซักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
รวมกับ FC ก็สิ 2,000บวกแม่นครับ
บอกแม่เพิ่งซักเมื่อกี้นี่
ให้ตั้งแต่เมื่อเช้า นี่นะ
อืม แห้งทันนี้หมด
พี่แค่เป็นนันนิสาน่าจะฉันเป็นเพื่อนนะสูนอนคนเดียวหรือเปล่าก็นอนกับผัว
<chuckles>
เลามักคนเดียวค่ะ ไปที่ธนาคารที่มีห้างครับว่าซั้นเออเนาะ ห้างอยู่ไสวะห้างก็อยู่อันเสริมเอ้าอีห่าเลย ห้างก็อยู่
อ๋อ
ห้างก็อยู่เสริมไทยอีกเดะพี่น้องไกลบักคักขอนแก่นก็สิบ่อยากไป ไกล
ห้างเนี่ยสารคามนี่ก็มีเนี่ยอันเดียวนั่นนะ
สวัสดี80ท่านครับไปแลกที่ธนาคารได้ครับว่าซั้น วันนี้พายุเข้ามาอีกนะฝนกลัวฝนอย่างเดียวสวัสดีพี่เรือนคำนะครับแม่นครับย้านแต่ฝนนั่นล่ะพี่น้อง นี่อยู่ออมสิน แล้วฉันก็ใช้เครื่องนี้เดะไลฟ์สดฉันอั่น โอนก็อยู่เครื่องนี้เดะสู สิฉันหนีคนสิบ่หนีติ หิวอะ หิวน้ำอะ
เนี่ย
แวะไปแลกที่ธนาคารที่ห้างเลยครับว่าซั่น ไปแลกก็สิบ่ได้อีกล่ะเนาะ
ใช่
สมุดอยู่เชียงใหม่ ใช้แต่กดอันออนไลน์แหมอ้าย
อ๋อเรามีแอปตัว มันใช้แอปได้ดิ
อยู่ไส
เอาในห้างอ่ะมันใช้แอปมือถือซึ่งเขาสแกนได้อยู่
ติ บ่แม่นตู้เดะ
แมน
พนักงานเดะ
ก็นั่นแหละในก็สาขามันอ่ะ
เหรอ
โอ้ยไม่เคยทำหรอ
บ่
ฉันไม่มีสมุดฉันก็เอาแต่เนี่ยเวลาฉันใช้แบงค์ใหม่
เห็นฟุกว่าธนาคารแลกได้ขั้นต่ำ2,000แม่นครับ มันต้องแลก2,000ขึ้น ถึงจะได้แบงค์ร้อยเยอะๆ แต่อันนี้เพชรกดที่ตู้เอา ที่ละ400 400
ๆแต่กดได้น้อยจังจาก400
ครั้งละ400 400เพราะมันจะเป็นแบงค์ร้อยไง
อ๋อ
ถอนแล้วไปแลกก็ได้ว่าซั่น แม่นครับ
เอียงเกาะ
ของเกรดเท่าไหร่นะเกรด
สอง
สองใช่ไหม
yes
เอ้า
เนี่ย
ฉันถ่ายายนี่ไปนี่ ตู้มีปัญหาติ
บ่เพิ่นงงอยู่เพิ่นกดบ่เป็นคนเฒ่าอ่ะเออ
อ๋อ
หายอย่างนะ บัตรหายบอก
ร้อนได้ไหม <chuckles>
<laughs>
บัตรแกหายหรือเปล่า
กำลังมากดเนาะสู เตรียมเงินมาอย่างดีเนาะ เสียบัตรสดตกหาย
อ๋อไม่ได้หาย
อ๋อบ่หาย
เพลงอีโบทคือปวดแอวที่สุด
ไปแลกอยู่ปั๊มน้ำมันเด้อว่าซั้น สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป๊อปเทลใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำมันอยู่นี่โกสุมบ่มีธนาคารเด้พี่น้อง อืม
ถ้าจะไอขนาดนี้กระจกเขาหักซะเนาะ
นี่จ้าน้องเกรดวันนี้นะวันนี้เกรด
สองเกรด
น้องเกรดก็จะแต่งหน้าให้น้องเพชรเหมือนเดิม
เหมือนเดิมสกินงานแล้ว
แต่งและก็งามพี่น้อง
สามงานแล้วเนาะ
เออ
หรือว่าสี่ปะสามสี่
สาม
สามงานแล้วค่ะ
มื้ออื่นงานก็ถูกยกเลิก
ที่หลี
แต่11 11 11อยู่ไสวะ กาฬสินธุ์แม่นบ่
ใช่ใช่
นามนเนาะ100กว่าโลแม่นบ่วะ
โอ้ ของค่ะแม่ อ๋อเออ อ๋อที่พี่แคทโอนเงินค่ะ เออไม่ไปกดเลยก็ได้นั่นน่ะ ค่ะครับไม่คือแกให้หนูแลกเงินหนูลืมเอามาด้วย ค่ะ ไม่ใช่ว่าเงินใครโอนเงินมา ในบัญชีแกเนาะพี่แคท
สวัสดีแม่สุวรรณีนะครับมื้อแลงนี่ขอให้ลูกมันมาเด้อขอบคุณครับ
ลืมถือโทรศัพท์ขึ้นมา ลืมไปว่าแกให้แลกเงิน แกทำอะไร แบงค์20
เลาไปยัง
พี่สมัยอนันต์
ขอพี่แคท
ไปแล้วนะกันน่ะ
เดี๋ยว ฉันแฮ่งย้านอยู่จั่งซี้น่ะ
ย้านอิหยัง
น่ากลัวเนาะ ยากคือ
แล้วกดตังค์เสร็จแล้วก็ไปกดมา เออ เดี๋ยวคนอื่น
อย่างเมื่อกี้ฉันกดนานมากแล้วมันมีแบบ มันมีคนมาจ้องๆมองๆฉันก็ย้านเด้
โอ้ย แล้วแต่ยันสองตีน
ไปกดเงินค่ะ
เออ ไปกดเร็วๆ ก่อนเขาจะมากดอีก
อ๋อ มันก็ต้องเอาโทรศัพท์นี้ไปกดตัว
แม่น
แล้วต้องเลือกไลน์เหรอ
อยู่ก บ่ พี่ก็พักไว้
สองจอ
อยู่ กทม. กำลังตกน้องเพชร มื้อแลงมันหมานทุกคนเด้อ ขอบคุณครับ ป๊าด กทม. ฝนตกว่าซั่น ตกทุกมื้อล่ะเนาะ
นี่ก็หาร้านเต็นท์ไปขาย ที่หาร้านเต็นท์
น้องทำหนักตอนนั้น
ของเกด 2,000 ใช่ไหม เดี๋ยวเพชรพักอันไลฟ์สดไว้พี่น้อง แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับ มันจะเป็นแบบว่าออกแล้วก็พักไว้จังซี้นะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ